วันนี้มากับคุณนายคนนี้ค่ะ คุณนายมาศค่ะ
กินหอยกันค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะจะพามากินหอยย่างอ่านะคะ ก็ร้านนี้อ้อมเคยกินครั้งแรกนะคะ แต่ว่ามาดเนี่ยเคยกินแล้วเคยกินบ่อยด้วยแล้วมาดบอกว่าอร่อยมาก อ้อมก็เลยเออโอเคมากินดีกว่า แล้วที่สำคัญวันนี้เตรียมอะไรมา ขอดูหน่อย เออ ในเมื่อเราคือที่เกาหลีมันไม่มีน้ำจิ้มแบบนี้ใช่ปะเออ นี่เฟรชช็อปข้างในมีอะไรคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสดๆเลย นี่ เราพกมาจากบ้านด้วย ใช่ปะคือหอยเอยปลาหมึกเอยกุ้งเอยมันก็ต้องกินกับซีฟู้ดสิ แต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มเกาหลีอะดูนะคะ ถ้าเป็นน้ำจิ้มเกาหลีที่กินกับซีฟู้ดจะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆโกจูจังสีแดงๆแบบนี้นะคะ อ่า นี่แหละ แล้วดูดิ คนละเรื่องเลยอ่ะ โอเคไหมเดี๋ยวจะกินให้ดู <laughs> อ่ะเขาเอามาเสิร์ฟแล้วนะคะ เอ่อ เป็นข้าวโพดข้าวโพดแล้วก็โรยโรยด้วยชีสนะคะ
괜찮아 요 있 어요.
แล้วก็มี เอ่อ อะไรอ่ะ เราสั่งโค้กไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกิมจิหัวไชเท้าซอยนะคะ สไลด์ สไลด์ อ่ะ แล้วเขาก็จะมีอันนี้เป็น อ่า ทิชชู่เปียกให้กับเรานะคะ อ่ะ แล้วนี่ นี่ วาซาบิ มันก็เป็นน้ำจิ้มอีกสูตรหนึ่งของเขาโดยการใส่คันจังนะคะ หรือว่าน้ำปลาเกาหลี อ่า อีกสูตรหนึ่งนะคะ ร้านนี้แจกถุงมือด้วย มาโชว์ถุงมือหน่อยค่ะ นี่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 อ่า นี่ ถุงมือมีไว้ทำอะไรคะคุณนาย
เอาไว้จับที่คีบ
เออ เพราะเวลาย่างมันร้อนเนาะ
ร้อนมากเวลาย่างก็จะจับที่คีบ่
เออ ใช ก็มีอุปกรณ์
ย่างเดี๋ยวรอหอย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาเอาหอยมาเสิร์ฟ
เอาสิ
เอาละค่ะ นี่ดูดิ อลังการมากเลยอ่ะ ปลาหมึก กุ้ง หอย ชีส อันนี้หอยใหญ่ อันนี้ก็หอยใหญ่ อุ้ย เลิศมาก อ่ะ เปิดเปิดดูดินี่นี่นี่ดูดิ ดูดิ ดูดิ เลิศมากเลยอ่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะ จะกินหมดไหมเนี่ย โอเคค่ะ ใหญ่จริง จะบอกว่ามันเยอะมากจนอ้อมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรย่างก่อนดี เอาหอยก่อนแล้วกันเนาะมาเนาะ เอาหอยปะ
อ่าฮะ เอาหอย
เออ อันนี้หอยเชลล์
แต่แบบหอยอันเนี้ยอร่อยขอบอก
อะไร นี่กูใช้ที่คีบมึงใช้มือเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มีอันเนี้ยอร่อยมากและอันเนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ให้ทันใจใช่ไหม อุ้ย นี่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 อันนี้ นี่ดูดิ ว้าว ใหญ่มากเลยค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยอร่อย
หอยดองเฮ้ย นี่ หอย หอยแครงยักษ์ ดูดิ ใหญ่มาก อู้สะใจแน่ ดูดิ ใหญ่มากเลยอ่ะ แซ่บแน่นอนค่ะ
คุยเขี่ยเข้าไปค่ะมาดูซิไม่กี่หอย
ปิดเลยปิดเลย
กุ้งนี่มาจากเมืองไทยนะคะ
กุ้งเนี่ยพูดเลยว่าไม่ใช่ของเกาหลี
ของไทยค่ะ
ของเมืองไทยแน่นอน
ถามเจ้าของร้านแล้วค่ะ
เออ
พริกน้ำเหนือค่ะหอยอ่า
หอยอะไรฮะ หอยนางรม
หอยนางรม
โอเค อ่ะ ย่างเท่านี้ก่อนละกันเนาะ ตอนนี้นะคะ หอยเนี่ย แล้วก็ชีสเนี่ยแบบว่าเดือดปุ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 ดเลย แล้วก็นี่ โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ ดูหอยแครงของเรา หอยแครงยักษ์ของเรา มันต้องอร่อยมากแน่เลยอ่ะ ไหนดูดิ อู้ใหญ่จริงใหญ่จริง เออ ไม่ได้กินหอยนานแล้ว
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
รับรอง หอย โน ไม่เกี่ยว <laughs> วันนี้ชะนีไม่มาเหงาหูมากเลยค่ะ แต่ถ้าชะนีอยู่คงไม่ได้กินหรอกอาหารเกาหลีเนี่ยหอยเหยเนี่ยทำกับข้าวแน่นอน เอาเนี่ยดูนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวจะกินเผื่อนะทุกคน สุกแล้วนะ เดี๋ยวจะลองกินนะคะ เอาเปลือกออกอ่ะ
คำซามิดา
ไม่มีที่ทิ้งเปลือกอ่ะ
นี่นี่นี่ข้างล่าง
อ่า โอเคนะคะ นี่เดี๋ยวจะชิม อืม หอมมาก หอยสดๆเลยอ่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
เหรอ
จะหวานไหมอ่ะ น้ำจิ้มน้ำแซ่บแน่เลยอ่ะ น้ำจิ้มโคตรแซ่บอ่ะ อร่อยมากอ่ะ แล้วหอยมันสดเลยฮะ
หอยย่าง
เลิศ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 หอยย่าง โอเค โอเคเลย นี่
หอยตลับ
มาดเขาไม่กิน มาดไม่ชอบกินหอยใหญ่ฮะ
ชอบไม่ชอบค่ะ
มาดมาดชอบกินหอยเล็กๆนะคะ
พอแล้ว
อ่า มาด มาดไม่ใส่ถุงมือหน่อยเหรอ ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนค่ะ
อ่ะจิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม อืม กินสิ เป็นไงวะ
ฟินอ่ะ
ฟินอ่ะ
ชอบอ่ะ
หอยสดเนาะเออ
มันสดมาก
หอยหวานมากเลยอ่ะอร่อยนะคะ
อร่อย มากินกันนะคะ
ค่ะ
มาเกาหลีต้องมากินนะคะ
เออ แต่มากินกุ้งไทยเนี่ยนะ นี่กุ้งไทย
ช่วงไหน
ดูดูดิชีสเดือดปุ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 ดเลยค่ะ อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกทำไมต้องใส่หม้อ เอ้ยใส่กระทะวะ มึงว่าปะ
ก็จะได้ไม่ติดไง
เขาจะทำอะไรวะ เขาใส่ซอสมาแน่เลยอ่ะ
ใช่
เราต้องตัด เราต้องตัด
อุ้ยร้อน
ชีสยืดมากเลยอ่ะอื้อ
อุ้ยร้อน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 แกกินนะฉันไม่กินนะชีน่ะ
เอาจริงดิ
เออเหมาไปเลยอ้อม
ทำไมไม่กินวะ อร่อยออก
อร่อยอยู่ นี่ไงหอยมักชีแกเนี่ย
ดูดิชีสยืดมากเลยค่ะ
นี่ผักอยู่ข้างล่างเด้อ
ว้าว ชีสยืด ชีสยืด วู้กลายเป็นสนุกไปเนาะ
การสนุกไป
เออ อุ้ยดูดิมันยืดอ่ะ นางนางเอาปลาหมึกแล้วค่ะ
ลองลองจิ้มลองจิ้มน้ำจิ้ม
เอามาไม่เคยกินน้ำจิ้ม
เคยเคยแต่ว่า
แดง
ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
หรอ
แต่ก็จะลองดูว่าวันนี้จะรู้สึก
เออ
ว่าเหมือนวันนั้นไหม
ระวังผมระวังผม อื โอเควะมันมันหวานหวานดีมันอร่อยจะอร่อยเหมือนกันแหละ
แล้วก็ หวานเปรี้ยว ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้เนาะอันนี้หอยเชลล์จะมากินหอยเชลล์ ใหญ่ว้ายร้อนร้อนร้อน อ่า นี่ดูดิ ดมอีกแล้วควันขึ้นเลยค่ะ
ได้กินไหมคะท่านผู้ชม
มันมันมันควรจะตัดไหมวะมาดหรือว่ากินเลย
ท่านผู้ชมได้กินไหมคะมันใหญ่ก็กินไปเถอะค่ะมันเป็นหอยใหญ่
หอยใหญ่มาก โอเคขอผสมนี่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 ดูนะแบบว่าจิ้มน้ำจิ้มใกล้ๆแล้วมันแบบอืมชวนได้น่าลิ้มมาก
เป็นไงอร่อยไหม คำโตมาก
ร้อนด้วยอร่อยด้วย บอกว่า มาดนะคะไอหอยทั้งหมดเนี่ย มาดมันไม่กินเลยค่ะอีใหญ่ๆมันมัน
ขอหอยเล็กค่ะหอยหอยเล็ก
มันบ้ามันบ้ากินแต่หอยเนี้ยหอยตลับ
หอยเล็กค่ะ
อืม กับกุ้ง
ใช่
อ๋อด้วยความที่แบบเราอยากกิน น้ำซุปร้อนๆใช่ไหม เราก็เลยสั่งเป็น มาม่าทะเลมาม่าใส่ทะเลมาด้วย แล้วเขาก็มีกิมจิมาเสิร์ฟด้วยนะจ๊ะ
เกาหลีขาดกิมจิไม่ได้เลยเนาะ
เออต้องมีต้องมีกิมจิ โอ้ยน่ากิน
คือมาม่าค่ะ คืออ้อมอยากกินน้ำซุปแค่นั้นแหละหาเรื่องกินน้ำซุป
ไม่แต่ก็แบบเออก็ไม่อยากกินข้าวก็เลยแบบเป็นมาม่าใช่ปะล่ะ
ซดน้ำไปค่ะไม่ต้องเอาเอามาม่าเอาแต่น้ำซุป
อ้าว อย่างนั้นเหรอ
เออ
ดูดิดูดิ น้ำแบบสีเข้มข้นมากเลยค่ะ น่ากินปะ อ่ะ หลังจากที่กินไส้เออไม่ใช่กินอะไรนะกินหอยย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็เลยแบบว่ามาต่อกันสักนิดนึงเนื่องจากว่าพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้วเราก็แบบว่าอยู่ไกลคนรักอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ปะเกี่ยวปะวะ
ไม่เกี่ยวนะ
เนาะ เลยแบบว่าวันนี้เอาวันศุกร์ด้วยเลยมันเลิงลื่นหลังจากที่แบบว่าทำกับข้าวไทยกินกันอยู่บ้านใช่ไหมอ้าวทีนี้มาต่อกันเนี่ยมันมีเครื่องดื่มแปลกๆค่ะอยู่ที่ร้านอะไรคะตอนนี้คะ
ยังยังไงเบียร์ค่ะ
ยังในเบียร์มันมีแฟรนไชส์ใช่ไหมคุณ
ใครชวน
มีค่ะเยอะเลยเยอะ
พี่ อ่า
ใครชวนมา
ใครชวนมา
อีนั่น
มีได้มีคนถ่าย
อีคนถ่าย
คือจะบอกว่าสิ่งที่มันแปลกคืออะไรสิ่งที่คุณพี่ดื่มอยู่เนี่ยมันคืออะไร มาใกล้ๆค่ะ
เบียร์แตงโม
เพราะว่าจะได้รู้เบียร์แตงโมเหรอ
เอาเบียร์แตงโมก็ใช่เบียร์แตงโม
คืออะไรอ่ะ
ก็คือเบียร์
กลิ่นแตงโมปะ
กินแตงโมรสชาติก็มีหวานหวานนิดนึง
ได้กลิ่นไหมคะท่านผู้ชม
ไม่ได้กินหรอกมึง
ได้กลิ่น ไม่ได้ได้กลิ่นแตงโมไหมหรอ
เราได้กินแต่ผู้ชมมันไม่ได้กินนะคะถามผู้ชมไง
อ่ะแล้วรสชาติก็คือรสแตงโมปะ
รสแตงโมหวานแต่ขมเบียร์นิดหน่อยอา
เออ อมเบียร์นิดหน่อยก็คือ่กลิ่นแตงโมกินแล้วก็เออเนาะ บ้านเรามี
เอออร่อยอ่ะ
บ้านเรามีป่ะไม่รู้
ไม่มี
อ๋อเหรออ่ะ
ใครมีใครมีบอกด้วยที่ไหนมีอ่า
บอกด้วยบอกด้วยถ้าบ้านเรามีบอกด้วยอันนี้อันนี้อันนี้แปลกไหมเนี่ยแปลกวะ
แปลกไหมอีคนถ่าย
เอาขวดจุ่มไปอย่างเงี้ยแปลกวะ
ก็แปลกนะบ้านเราไม่มีนะ
มันแปลกนะบ้านเราไม่มีนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอหรือไม่ใช่คอมเมนต์บอกว่าพี่ขาหนูไม่กินมาบ้านเราเยอะแยะ
พี่หาสีลมเยอะไม่ไม่ก็ไม่เคยหากินที่สีลมนี่คะ
เออ อ่าอันนี้คือเป็นรส
อันนี้นะคะแปลกสุดเพราะมันไม่เข้าพวกอะค่ะ
แต่ว่าคืออ้อมไม่เข้าพวกอ้อมกินเป๊ปซี่โอเคไหมอ่ะโอเคก็เอา
อันนี้แปลก
เดี๋ยวเจอกันในช็อตต่อไปโอเคไหมโอเค
ช็อตต่อไปอ่าอันนี้คือย่านฮงแดย่านฮงแดค่ะ
ย่างฮงแดย่างฮงแด
พุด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 